อันนี้ตัวใหม่กำลังกินใบหม่อนนะครับทุกท่าน เป็นไหมวัยสองนะครับผม เราหั่นให้กินจนถึงวัยสามนะครับผม ทุกท่าน ใหญ่เร็วมากโตตัวโตไวนะครับตัวเสมอเสมอทุกท่านงามงาม รอนะครับผมท่านที่สนใจพันธุ์ไหมพื้นบ้านหูคำเนาะแล้วก็มีพันธุ์ที่ทุกท่านเคยอยากได้ด้วยนะครับผมหลายพันธุ์นะครับผม ช่วงเดือนสิงหาเนาะเดี๋ยวเราค่อยปล่อยแล้วก็มีออเดอร์จากลูกค้าที่เชียงใหม่ด้วยนะครับทุกท่านสั่งมา สองร้อยถึงห้าร้อย แผ่นเลยนะครับทุกท่านเป็นลูกค้าชาวฮังการีนะครับผมแต่ว่าเขามาอยู่น่าจะมาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผม เขาก็เลยต้องการนำไปเลี้ยงนะครับผม น่ารักมากเลยเนาะ หิวมากเลยนุท่านกำลังเล่นดึบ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  ดูเขากิน เห็นไหม ไหมกำลังกินใบหม่อน มันกล้องเราใช้แท็บเล็ตถ่ายจะไม่ชัดนะ เดี๋ยววันในวันว่างก่อนนะครับผมจะทำวิดีโอให้เห็นชัดๆหิวเขาหิว เพราะว่าหูคำยังให้เสมอนะท่านเลยปรับมันเป็นอาหารช่วงบ่ายนะครับผม เพราะถ้างั้นเขาจะตัวไม่เสมอกันนะครับผม